โอเค สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้มาเล่น วันนี้จะมาเล่น Arena PVP ในเซิร์ฟ MC seksin นะครับ นี่ผมก็ใช้ badlion อยู่นะ โอเคนะครับผม เมื่อกี้มันก็หลุดนิดนึงนะครับผม ขออภัยนะครับ ผมไม่ได้เปิดมาโครนะครับ ใช้เมาส์นะครับ แต่ผมจะไม่เปิดกล้องนะ มันทำให้ภาพกระตุกมาก รอเข้าผมจะตัดฉากตอนเข้ามาเลยนะครับ โอเคเข้ามากันแล้วนะครับผม ผมจะเล่นคอมโบแล้วนะ เผื่อใครจะไม่เห็น CPS นะเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆเลยนะ ใส่ background กัน แต่ผมคิดว่าผมจะเอาเป็นสีขาวแล้วนะ ผมพูดอีกทีนะ ผมไม่ได้มาโคนะครับ จะเปิดเสียงครับ โปร โอ้เปิดมาก็จะมาโคเลย ถ้าผมร้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้มาโค100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ แต่ผมไม่รู้ทำไมเวลากินยามันจะไม่เลื่อนแบบ badlion 2.12 แล้วนะ ผมชอบแบบนั้นมาก่อน นี่คือผมเล่นอยู่ในยศสุพี ว้าว เนี่ยผมเล่นอยู่ในยศสุพีม โอเคนะฮะ ก็เล่นอยู่ในยศสุพีมเลยนะครับผม ก็ไปผมได้รหัสนี้มานะครับ มีคนให้มา ให้คือฮะ โอเคผมลองเล่นสกายวอลบ้างดีกว่า บั๊กเลย เบสวอล ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ frame rate มันจะ drop นะ คือ FPS นี่ไม่ boost อะไรเลยนะ ดูดิ 1,000 อ่ะ แล้วทำไมเมื่อกี้เหมือนผมเห็น 1,000 เลย Unlimit จริงมันแหลกมากเลยนะ แต่ผมก็เปิด APS บูทแล้วนะ <laughs> ออกเสียงผิดไง เมาๆหน่อยนะครับเพราะว่า เพิ่งตื่นเช้ามา โอเคเดี๋ยวผมปิด CPS มาเลยเพราะว่ามันแหลกมากเลย แต่เผื่อใครที่อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะปรับให้มองเห็นเลยนะ ใครมองไม่เห็นนะครับ ผมปรับเป็น small เอ้ย ปรับ large กันนะครับ แต่ผมไม่ชอบสีนี้ขอเปลี่ยน ดูนะ butterfly click นะครับผม สูงสุดก็20 CPS นะครับ แต่มันจะไม่ได้ทำได้เป็นบาง จะทำได้เป็นบางครั้งนะ โอเคนะครับ มาการอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้มัน คือผมมีธุระหน่อยนะครับ คือมันไม่สะดวก อุ้ย24 CPS ไม่ใช่หรอก เมื่อกี้มันแหลกนะผมพอผมคลิกตอนมันแหลกอ่ะ มันก็จะไปสักประมาณ24 CPS ผมไม่ชอบ USC Run เล่นยากนะ ผมไม่เก่งเอาง่ายๆ What the auto click นะครับผมหรือไม่ก็โปรนะ คือ auto click กับโปรอ่ะ เวลาใช้คลิก ที่อยู่ในโปรเซลนะครับ มันจะรัวมากเลยนะ ผม butterfly click สุดแรงแล้วนะ คืออันนี้ผมใช้เมาส์ของ Logitech นะครับผม คงมีคนถามว่าทำไมไม่ใช้ไอ้เมาส์ที่มันคลิก 40 70 CPS ไม่นะครับผมถนัด butterfly อย่างนี้มากกว่า แล้วก็เมาส์อันนั้นอ่ะมันเป็นของเพื่อนผมนะแต่ผมมายืมมาใช้ โอ้โหโดนเตะกันได้ เซิร์ฟไม่รับประกันเลย ผมขอตัวลาแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมไม่ปิดคลิปในหน้าเซิร์ฟ เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเลยนะ ผมขอตัวลาไปก่อนนะ แบบ นี่คือ ผมได้รหัสนี้มานะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับผมก็ผมเพิ่งจะใช้ badlion Cell วันนี้เป็นวันแรกนะครับผม เพราะว่าทุกครั้ง badlion Cell ของผมจะมีปัญหาเว้ย ใครเคยเป็นว่าคือแบบ คือคุณเคยแบบสมัครไปแล้วใช่ปะในดีแท้แต่มันไม่เด้งขึ้นใน Gmail อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่เพื่อนผมให้รหัส badlion นี้มานะครับ แล้วนี่ก็เป็นรหัสยศสูงด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อีกทีนั่นเองครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เต้นก่อนปิด